กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายชูวิทย์ พิทักษ์พรพัลลภ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย เขต 7 จังหวัดอุบลราชธานี ผมขออภิปรายพระราชกำหนด การให้ความช่วยเหลือจากการเงินแก่ผู้ประกอบวิสาหกิจ ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิดโคโรนา 19 ซึ่ง ประเทศไทยได้ประสบปัญหาโควิด -19 ซึ่งรัฐบาลได้แก้ไขปัญหา แต่ก็ยังไม่มีแผนรองรับ พอเกิดโควิดปุ๊บ ท่านนายกก็ประกาศปิดเมือง ปิดโรงงานปิดกิจการ แต่ไม่ได้กักตัวประชาชน คิดไปวันๆ ท่านประธานครับโควิด -19 เนี่ยถ้าจะเปรียบนะครับในอดีตก็เหมือนกับโรคหาของไก่ ถ้าบ้านหมู่บ้านไหนไก่เป็นหา ถ้าประชาชนรู้จักฝังและเผาเนี่ย หาก็จะไปไม่ไปอีกบ้านใหม่ วันนี้ประเทศไทยนะครับ หามันเกิดขึ้นที่ประเทศจีนหามันขี่เครื่องบินมาที่กรุงเทพ วันนี้ท่านปิดเมืองแต่ท่านไม่กักตัวท่านก็ปล่อยให้หาไปที่หมอชิดครับไปที่หัวลำโพงก็ไปกระจายทั่วประเทศ ก็เป็นเหตุให้พี่น้องประชาชน ซึ่งจะต้องเดินทางกลับบ้าน นะครับพอกลับไปบ้านเสร็จ ก็ทำให้มันยุ่งยากครับ หมู่บ้านตำบลอำเภอต้องยุ่งยากหมด โดยเฉพาะ พี่น้องอสม.กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน และคุณหมอ และพยาบาลทุกคนเนี่ย ก็เสียสละ นะครับให้ความร่วมมือในการป้องกันโควิดด้วยกันทุกคน จึงทำให้ โควิด ลดระดับลงเรื่อยๆนะครับ จนวันนี้แทบจะไม่มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ วิกฤตของประเทศไทย มีวิกฤตมาเรื่อยๆครับ วิกฤตภัยแล้ง นะครับ วิกฤตน้ำท่วม นะครับขอรูปด้วยนะครับวิกฤต ภัยแล้งครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย ภัยแล้งเนี่ย ไปทุกหย่อมหญ้า นะครับ ภัยแล้งไปทุกหย่อมหญ้าพี่น้องประชาชนทำการเกษตรครับต้องลงทุนครับซื้อเม็ดพันธุ์ ภัยแล้ง ก็เจ๊งครับ หลังจากภัยแล้งเสร็จแล้วก็มาน้ำท่วม น้ำท่วมก็เจ๊งอีกก็ต้องลงทุนนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้มา โควิดโคโรนา 19 ซึ่งโควิดนี่ ก็ทำให้ธุรกิจต้องเจ๊ง แล้วก็ต้องหยุดนะครับวันนี้นี่ภัยแล้งไปทั่วประเทศ หลังจากภัยแล้งก็น้ำท่วม น้ำท่วมเสร็จแล้วก็มาโควิด ซึ่งในขณะนี้นี่รัฐบาลก็ให้พี่น้องประชาชนไปรับเงิน ที่ ธนาคารครับ และไปดูที่หน้าธนาคารครับว่า ประชาชนแน่นหน้าธนาคารครับขอรูปหน้าธนาคารด้วยครับ วิกฤตภัยแล้งปี 62 วิกฤตน้ำท่วมปี 63 นะครับ วิกฤตโควิดปี 63 วันนี้นี่ประชาชนเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้านะครับ รัฐบาลก็ต้อง แก้ปัญหาครับ เพราะวันนี้เศรษฐกิจ ของประเทศไทยถดถอย เศรษฐกิจทั่วโลกถดถอยนะครับ วันนี้รัฐบาลจึงมาขอสภาเพื่อจะกู้เงินเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชน และ ไม่ว่าหนึ่งด้านการแพทย์นะครับ การแพทย์ต้องมีวัคซีนครับ มียารักษาโรคครับ มีสถานประกอบการที่ดีนะครับ เมื่อท่านมีสถานประกอบการที่ดีแล้วเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นศูนย์รวมในการที่จะ ให้ชาวต่างประเทศมารักษาพยาบาลที่ประเทศไทย แต่ว่าท่านใช้เงินไป 45,000 ล้านบาท ผมขอบอกว่า ขอสัก 5,000 ได้ไหมครับ ให้กับพี่น้องอสม กำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่ได้เสียสละ เป็นขวัญกำลังใจครับ ก็ประมาณ1 ล้านคน ก็ประมาณ 5,000 ล้านครับ ส่วน 40,000 ล้าน กระทรวงสาธารณสุขก็ดูแลต่อไปครับทำเรื่องการแพทย์ทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ และต่อมานะครับ ส่วน 550,000 ล้าน ที่จะนำมาช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชน นะครับ ผู้ประกอบการเนี่ย ซึ่ง ใครเป็นรัฐบาลเนี่ยก็คิดง่ายๆครับ อย่าทำยากเหมือนท่านเลยนะครับ วันนี้ประเทศไทยครับ ก็เปรียบเสมือนครอบครัวหนึ่งครอบครัวในโลกนี้ วันนี้ประเทศไทยประสบภาวะปัญหาวิกฤตโควิด ประสบภาวะปัญหาเศรษฐกิจ นะครับ พ่อ ในฐานะผู้บริหารประเทศ วันนี้บอกว่าสตังค์หมดแล้ว ลูกก็ป่วย จะต้องไปยืมเงิน 1.9 ล้านล้าน ในเมื่อไปยืมเงินมาเนี่ยครับ พ่อมีลูกหลายคนครับ เป็นทั้งเกษตรกร เป็นทั้งผู้ประกอบการ เป็นทั้งข้าราชการนะครับ ก็มานั่งดูครับว่า เงินที่กู้มา 1.9 ล้านล้านเนี่ย ทุกคนในครอบครัวก็เป็นหนี้ครับ ท่านประธานก็เป็นหนี้ ผมก็เป็นหนี้ พี่น้องประชาชนก็เป็นหนี้ครับ วันนี้ท่านจ่ายครับ จ่ายไม่ถูกคน คนไหนเก่งคนนั้นก็ได้ คนไหนไม่เก่งเล่นไลน์ไม่เป็นเล่นเฟซไม่เป็น ก็ไม่ได้ครับ เสร็จแล้วเมื่อไม่ได้เนี่ย ก็ออกมาด่าครับ ใครด่าก็ได้ ใครไม่ด่าก็ไม่ได้ วันนี้ทำง่ายๆครับ ทำยังไงครับท่านประธานครับ คนไทยที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปครับ ให้เลยครับ คนละ 5,000 3 เดือนหรือ 6 เดือน นะครับ เสร็จแล้วครับทำไมถึงให้ 15 ปี เพราะ 15 16 17 18 เนี่ยเขาไม่ได้เข้าโรงเรียนครับ เขาอยู่บ้านนอก เขามาทำงานในกรุงเทพพอตกงานกลับบ้านไปเนี่ยไม่ได้เงินครับ ชุดนี้ไม่ได้เงิน ส่วนนะครับ เกษตรกรเนี่ยซึ่งเป็นน้องคนเล็กซึ่งต้องลำบากที่สุดนะครับ วันนี้ วิกฤตภัยแล้งก็เจ๊ง วิกฤตน้ำท่วมก็เจ๊ง วิกฤตโควิดต่อภัยแล้งก็เจ๊งอีก ลงทุนครับลงทุน วันนี้ไม่มีทุนครับให้ไปเลยได้ไหมครับ วันนี้นี่ถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยนะครับ เราบอกว่า เราจะช่วยครอบครัว เกษตรกร1รายครอบครัวที่มี1คนครับ ให้ไปเลยครับ 5,000 คูณ 6 เดือน 30,000 บาท ถ้ามี2คน ให้ไปเลยครับ 60,000 บาท ถ้ามี3คนให้ไปเลยครับ 90,000 บาทถ้ามี4คนให้ไปเลย 120,000 บาทถ้ามี5คนให้ไปเลย 150,000 บาท ให้พร้อมกันครับ ให้พร้อมกันทั้งประเทศ ฝนตกทั่วฟ้าครับถ้าฝนตกแรงๆ เศรษฐกิจมันก็จะแรงครับมีเงินหมุนครับท่านนายกทักษิณบอกว่า เงินที่ให้ไป100 บาทเนี่ยถ้าไปซื้อของ13รอบรัฐบาลก็จะได้คืนครับซื้อ1รอบก็ตรง 7% ซื้อ2รอบก็ตรง 7% ซื้อ3รอบก็ตรง 7% เมื่อซื้อ13รอบเนี่ยรัฐบาลก็จะสามารถ ได้เงินกลับมาคืนนะครับ วันนี้ครับ ก็ขอยกตัวอย่างครับว่า เมื่อรัฐบาลจะแจกสตังค์ เมื่อรัฐบาลจะเยียวยา ในขณะเดียวกันก็ต้องกลับมาครับ โดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเรามีโครงการพลิกหน้าดินครับฟื้นหน้าดินครับยกระดับเกษตรกร ท่านต้องพาเกษตรกรครับที่ปลูกข้าวครับวันนี้อย่าพาขายข้าวเปลือก ต้องพาขายข้าวสาร วันนี้ปลูกข้าวอย่าพาขายข้าวเปลือกต้องพาขายข้าวพันธุ์ไม่ให้เศรษฐีมาขายข้าวพันธุ์ต้องให้เกษตรกรเป็นคนขายข้าวพันธุ์จากขายข้าวเปลือก10 บาท มาขายข้าวพันธุ์25 บาทนะครับแล้วก็เร่งส่งเสริมภาคเกษตรโดยเฉพาะเกษตรวันนี้ครับ ทำนาก็ขาดทุน ทำมันก็ขาดทุนสวนยางก็ขาดทุนวันนี้ที่จะฟื้นฟูพี่น้องประชาชนได้ในวันนี้ก็คือเกษตรปศุสัตว์ครับก็คือโครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคขุนซึ่งวันก่อนเนี่ยเราเลี้ยงวัวปล่อยทุ่งขายวัวเป็นตัวครับวันนี้เราเลี้ยงวัวแบบคอนโดครับเลี้ยงในคอกครับอย่างสบายเลี้ยงโคขุนมีธัญพืชที่ประเทศไทยเราปลูกครับมีมันมีกากข้าวโพดมีกากมันมีถั่วเขียวถั่วเหลืองมีสั่งข้าวมีฟางครับ วันนี้หยุดซื้อครับเรือดำน้ำ หยุดซื้อรถถังครับเอามาซื้อเครื่องอัดฟางให้กับพี่น้องประชาชนครับทุกคนอัดฟางเก็บไว้หมดทุกคนไม่เผาฟาง PM 2.5 ก็จะไม่เกิด นะครับรัฐบาลต้องเร่งนะครับ4 แสนล้านที่ท่านจะเอาไปทำเนี่ยครับต้องยกระดับ โครงสร้างพื้นฐานถนนคอนกรีต โดยใช้แรงงานชาวบ้านครึ่งหนึ่งเหมือนกับในอดีตที่ท่านทักษิณเคยทำครับ โครงการธนาคารน้ำใต้ดินระบบกระจายน้ำ ซึ่งตอนนี้ได้ผลมากก็คือกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้มีระบบกระจายน้ำให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโครงการนาแปลงใหญ่เนี่ยที่ท่านทำอยู่วันนี้ ผมขอฝากครับว่า มันไม่ใช่นาแปลงใหญ่เพียงแค่ท่านเอาโฉนดมาต่อกัน ถ้าท่านอยากให้นาแปลงใหญ่ท่านต้องล้มคันนาออกและขยายแปลงนาให้ใหญ่ขึ้นนี่เราจึงจะเรียกว่านาแปลงใหญ่ นะครับ ต่อจากนั้นครับท่านประธานครับ วันนี้ขอยกตัวอย่างนะครับว่า ครอบครัวของเราเนี่ยประสบปัญหามาเยอะแล้วครับ วิกฤตต้มยำกุ้งวิกฤตโรคซาวิกฤตโควิดวิกฤตภัยแล้งวิกฤตน้ำท่วม ถ้าพ่อ สอนให้ลูกเป็นคนดีเนี่ยสอนให้ลูกเป็นคนขยัน ในอดีตครับ พ่อของเรา ชื่อทักษิณชินวัตรพรรคไทยรักไทยครับ ได้สอนลูกครับฝนตกแรงๆต้องตื่นแต่เช้าไปนาป้านคันนาเพื่อจะขายข้าวกิโลละ20 บาท ตันละ 20,000 ต้องลุกแต่เช้าไปกรีดยางเพื่อจะขายยางโลละ100พ่อจะเอายางไปแลกเครื่องบินเอายางไปแลกรถถังนะครับวันนี้ พ่อของเราบอกว่าลูกฝนตกไม่ต้องไปนาหรอกพ่อไม่มีปัญญาขายข้าว ลูกไม่ต้องไปสวนยางหรอกพ่อไม่มีปัญญาขายยางวันนี้ลูกนอนเถอะครับพ่อเอาตังค์ใส่บัตรให้แล้วลูกตื่นขึ้นก็เอาไปรูดกินมาม่าก็แล้วกันสอนให้ลูกขี้เกียจสอนให้ลูกไม่ทำงานวันนี้ก็ลูกก็ไม่มีเงินไม่มีงานก็ขายไร่ขายนาขายสวนขายบ้านไม่เหมือนในอดีตขายข้าวได้ขายยางได้ก็ซื้อบ้านซื้อรถซื้อสวนครับวันนี้ครับและสุดท้ายท่านประธานครับ อยากจะฝากถึงผู้ประกอบการ ฝากถึงรัฐบาลครับว่าวันนี้ซอฟท์โลนครับที่จะช่วยผู้ประกอบการเรื่องลดดอกเบี้ยผ่อนส่งเรื่องช่วยอะไรต่างๆในวันนี้เนี่ยครับการท่องเที่ยว เป็นรายได้ที่นำให้ประเทศไทยมากที่สุดปีละ 3-4 แสนล้านบาท นะครับวันนี้ไปดูครับ รถ เครื่องบินก็จอด รถทัวร์ก็จอด เรือโดยสารนักท่องเที่ยวก็จอด ไม่รู้จะไปขอซอฟท์โลนที่ไหนเพราะไม่เคยกู้ โดยเฉพาะครับผมนี่ประสบปัญหากับตัวเองครับว่า วันนี้เนี่ยเราทำธุรกิจท่องเที่ยว โดยเอาเสือ นะครับมาทำการท่องเที่ยว ให้ชาวต่างประเทศได้มากอดได้มาเล่นกับเสือเป็นที่เดียวในโลกนะครับวันที่ เศรษฐกิจดีครับ เสือเลี้ยงวัวครับ พอปิดกิจการ 3-4 เดือนวันนี้ ก็ขายวัวมาเลี้ยงเสือ วันนี้เสือผอมแล้วครับไม่รู้จะไปกู้ซอฟท์โลนที่ไหน ปางช้างครับวันที่เศรษฐกิจดีคนมาเที่ยวขี่ช้างครับวันนี้ช้างไม่มีจะกินท่านดูในรูปนะครับว่าวันนี้ช้างผอมไม่รู้ช้างจะไปกู้เงินที่ไหนนะครับก็ฝาก ทางรัฐบาลได้ช่วยนะครับดูแลพวกธุรกิจท่องเที่ยว สุดท้ายครับ วันนี้ ถึงพวกผม จะไม่ให้พรบนี้ผ่าน ก็สงสารพี่น้องประชาชน และถ้าพรบนี้ผ่าน ก็สงสารพี่น้องประชาชนต้องใช้หนี้ วันนี้ฝากครับว่า ใครที่ได้รับเงินคนละ 5,000 บาทช่วยปลูกต้นไม้ครับไม้มีค่า ไว้ในไร่นาคนละ10 ต้นได้ไหมครับ4 ล้านคนเราจะมีต้นไม้ 4,000 ล้านต้นไว้ใช้หนี้ใน80 ปีต่อจากนี้ไปขอบพระคุณครับท่านประธานครับ